ในยุคสมัยของสิ่งดิจิทัลที่เราอยู่กันทุกวันนี้ มนุษย์ถูกห้อมล้อมด้วยกระแสข้อมูลที่ถาโถมเข้ามาไม่หยุดหย่อน เหมือนกับเรือลำเล็กที่กำลังเจอพายุใหญ่กลางมหาสมุทรอันกว้าง ข่าวสารไหลบ่ามาจากทุกทิศทาง ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์สำคัญของโลก เรื่องราวส่วนตัวของผู้คน ไปจนถึงความบันเทิงที่ส่งตรงถึงปลายนิ้ว สิ่งเหล่านี้เป็นทั้งประโยชน์ที่ช่วยเพิ่มพูนความรู้ แต่ในเวลาเดียวกัน ก็เป็นความท้าทายอันใหญ่หลวงที่คุกคามความสงบในใจเราได้ไม่น้อย ความท้าทายแรกคือปริมาณอันมหาศาลของข้อมูล ถึงแม้การเข้าถึงข้อมูลจะง่ายแค่ไหน แต่การคัดเลือก แยกแยะ และทำความเข้าใจข้อมูลเหล่านั้น กลับกลายเป็นภาระที่หนักอึ้ง มนุษย์เรามีขีดจำกัดในการประมวลผลข้อมูล และเมื่อข้อมูลที่รับเข้ามาเกินกำลัง สิ่งที่เกิดขึ้นคือความสับสน ความวิตกกังวล และความรู้สึกที่ถูกครอบงำจนควบคุมไม่ได้ ความรู้ที่ควรจะเป็นประโยชน์ กลับกลายเป็นภาระที่ดึงเราให้ห่างจากความสงบสุขที่แท้จริง ประการที่ 2 คือลักษณะของข้อมูลที่มักจะถูกนำเสนออย่างรวดเร็วและฉาบฉวย หัวข้อข่าวถูกออกแบบมาเพื่อดึงดูดความสนใจ เนื้อหาถูกย่อให้สั้นกระชับเพื่อความรวดเร็วในการรับรู้ สิ่งเหล่านี้ทำให้เราละเลยการคิดวิเคราะห์อย่างลึกซึ้ง และขาดโอกาสในการพิจารณาข้อมูลจากหลายๆ แง่มุม เมื่อเราบริโภคข้อมูลด้วยความเร่งรีบ เราอาจตกเป็นเหยื่อของการบิดเบือนข้อเท็จจริง หรือหลงเชื่อในข่าวลือที่ไม่มีมูลความจริง นอกจากนี้กระแสข้อมูลในยุคดิจิทัลยังมักจะมีอคติและเลือกเฉพาะสิ่งที่เร้าอารมณ์ ไม่ว่าจะเป็นความโกรธ ความกลัว หรือความตื่นเต้น เพื่อให้เกิดการแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว ข้อมูลเชิงลบดูเหมือนจะได้รับความสนใจมากกว่าข้อมูลเชิงบวก และสิ่งนี้ส่งผลโดยตรงต่อสภาพจิตใจของเรา เมื่อเราต้องเผชิญกับข่าวร้าย และข้อมูลที่กระตุ้นความรู้สึกอยู่ตลอดเวลา จิตใจย่อมถูกรบกวน และไม่สามารถดำรงอยู่ในสภาพที่มั่นคงได้ ในบางครั้งการเข้าถึงข้อมูลที่มากเกินไป ยังนำไปสู่การเปรียบเทียบชีวิตตนเองกับผู้อื่นได้ง่าย เราเห็นชีวิตที่สมบูรณ์แบบของคนอื่นบนสื่อสังคมออนไลน์ และอาจเกิดความรู้สึกด้อยค่า ผิดหวัง หรือแม้กระทั่งอิจฉาริษยา อารมณ์เหล่านี้เป็นสิ่งที่บั่นทอนความสุข และทำให้เรามองข้ามสิ่งดีงามที่มีอยู่ในชีวิตของตนเองไป ดังนั้น การเผชิญหน้ากับพายุข้อมูลในยุคดิจิทัล จึงไม่ใช่เพียงความท้าทายทางเทคโนโลยี แต่เป็นความท้าทายทางจิตวิญญาณ ที่มนุษย์ทุกคนต้องเรียนรู้ที่จะรับมือเพื่อรักษาความสงบในใจ และใช้ชีวิตอย่างมีสติในโลกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างไม่หยุดยั้ง การทำความเข้าใจความท้าทายเหล่านี้ คือจุดเริ่มต้นของการสร้างภูมิต้านทานทางจิตใจ และเป็นก้าวแรกบนหนทางแห่งการใช้ชีวิตอย่างสโตอิก ในยุคสมัยที่ข้อมูลคือพลังอันยิ่งใหญ่ที่สร้างและทำลายได้ในเวลาเดียวกัน ในยุคที่ข้อมูลข่าวสารหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสาย การแยกแยะสิ่งที่ควบคุมได้และไม่ได้ ถือเป็นหัวใจสำคัญของปรัชญาสโตอิก ที่สามารถนำมาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตในโลกยุคดิจิทัลได้อย่างลึกซึ้ง หลักการนี้ไม่ใช่เพียงแนวคิดเชิงทฤษฎี แต่เป็นเข็มทิศนำทางให้เราใช้ชีวิตอย่างมีปัญญาและสงบสุข เพื่อมายุเท ความคิดของสิ่งที่ควบคุมได้มักจะอยู่ภายในตัวเราเอง ความคิด ทัศนคติ การตัดสินใจ และปฏิกิริยาต่อสิ่งเร้า คือขอบเขตที่เรามีอำนาจอย่างแท้จริง ในโลกข่าวสาร การเลือกรับรู้ การตีความและการตอบสนองต่อข้อมูลต่างๆ ล้วนอยู่ในอำนาจของเรา เราสามารถเลือกที่จะเปิดรับข่าวสารประเภทใด เวลาใด และด้วยเจตนคติเช่นไร เราสามารถเลือกที่จะเชื่อหรือไม่เชื่อ เลือกที่จะตั้งคำถาม หรือเลือกที่จะปล่อยวางสิ่งที่ไม่ก่อประโยชน์ให้แก่จิตใจ ในทางกลับกัน สิ่งที่ควบคุมไม่ได้นั้น คือเหตุการณ์ภายนอกต่างๆ ที่อยู่นอกเหนืออำนาจเรา ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาของข่าวที่ถูกนำเสนอ วาระของผู้เผยแพร่ จำนวนครั้งที่มีผู้คนส่งต่อข่าวสารนั้น หรือแม้กระทั่งความคิดเห็นของคนนับล้าน เราไม่อาจควบคุมให้ข่าวร้ายไม่เกิดขึ้นบนโลก เราไม่อาจควบคุมให้ทุกคนมีความคิดเช่นเดียวกับเรา และเราไม่อาจควบคุมการเปลี่ยนแปลงใด ๆ ที่เกิดขึ้นในระบบนิเวศข้อมูลข่าวสารอันกว้างใหญ่ได้ การพยายามควบคุมสิ่งที่อยู่นอกเหนืออำนาจเรานั้น รังแต่จะนำพามาซึ่งความวิตกกังวล ความหงุดหงิดใจ และความทุกข์ทรมานใจโดยเปล่าประโยชน์ ภูมิปัญญาแห่งสโตอิกจึงเชิญชวนให้เราพิจารณาข่าวสารทุกชิ้นที่ผ่านเข้ามาด้วยสติปัญญาว่า ข่าวสารนี้เป็นสิ่งที่อยู่ในอำนาจเราหรือไม่ หากเป็นสิ่งที่อยู่นอกอำนาจ เราควรเรียนรู้ที่จะยอมรับ ปล่อยวาง และไม่ให้สิ่งนั้นมาครอบงำจิตใจ หากเป็นสิ่งที่อยู่ในอำนาจ เช่น การเลือกที่จะค้นคว้าหาข้อมูลเพิ่มเติม การพิจารณาแหล่งที่มา หรือการตัดสินใจว่าจะแบ่งปันข่าวสารนั้นหรือไม่ เราก็ควรใช้สติปัญญาและวิจารณญาณอย่างรอบคอบที่สุด การฝึกฝนแยกแยะเช่นนี้ จะช่วยให้เราสร้างกำแพงป้องกันจิตใจจากกระแสข่าวที่อาจสร้างความหวั่นไหวหรือความสับสนได้ เราจะสามารถเสพข่าวสารอย่างมีวัตถุประสงค์ ไม่ใช่เพียงแค่ตอบสนองต่อแรงกระตุ้นภายนอก ความสงบภายในจะเกิดขึ้นได้เมื่อเราตระหนักดีว่า แม้โลกภายนอกจะผันผวนเพียงใด เราก็ยังมีพื้นที่ส่วนตัวที่เราสามารถควบคุมได้ นั่นคือจิตใจของเราเอง ด้วยการประยุกต์ใช้ภูมิปัญญาแห่งสโตอิก เราจะสามารถเป็นผู้ยืนหยัดอย่างมั่นคงในกระแสคลื่นของข้อมูล ใช้ชีวิตในยุคดิจิทัลได้อย่างอิสระ มีสติและมีปัญญาอันลึกซึ้ง ในโลกที่เต็มไปด้วยข้อมูลข่าวสารอันถาโถม การจะดำรงชีวิตอย่างสงบและมีสติได้นั้น ย่อมต้องอาศัยศิลปะแห่งการเลือก ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของปรัชญาสโตอิก เพื่อนำมาปรับใช้ในการรับรู้ข่าวสารในยุคดิจิทัล ปรัชญาสโตอิกสอนให้เราตระหนักถึงสิ่งที่เราควบคุมได้ และสิ่งที่อยู่เหนือการควบคุมของเรา ข่าวสารส่วนใหญ่เป็นสิ่งที่อยู่เหนือการควบคุม หากแต่การตอบสนองต่อข่าวสารนั้นเป็นสิ่งที่เราเลือกได้เสมอ กลยุทธ์ประการแรกคือการแยกแยะความจริงออกจากความคิดเห็น ในกระแสข่าวที่ไหลบ่า มักปะปนไปด้วยการตีความ อคติ หรือแม้แต่การปลุกปั่นอารมณ์ ผู้มีสติจะพยายามมองหาข้อเท็จจริงที่ปราศจากการปรุงแต่ง หลีกเลี่ยงการด่วนสรุปจากพาดหัวข่าว หรือข้อความสั้นๆ ที่อาจบิดเบือนความหมาย และมุ่งพิจารณาข้อมูลจากแหล่งอ้างอิงที่น่าเชื่อถือ มีหลักฐานยืนยัน และมีความเป็นกลาง ประการที่ 2 คือ การตั้งขอบเขตในการรับรู้ข่าว การกำหนดเวลาที่ชัดเจนในการเข้าถึงข่าวสาร เช่น การอ่านข่าวเฉพาะช่วงเช้าหรือเย็น หรือการจำกัดเวลาในการใช้สื่อสังคมออนไลน์ จะช่วยให้จิตใจไม่จมดิ่งไปกับกระแสข้อมูลที่อัปเดตตลอดเวลา การมีวินัยในการจำกัดปริมาณและเวลา จะเป็นเกราะป้องกันมิให้จิตใจถูกรบกวนเกินความจำเป็น ประการที่ 3 ให้เลือกว่าสิ่งใดมีคุณค่าต่อชีวิต การรับรู้ข่าวอย่างสโตอิกนั้นมิได้หมายถึงการปิดกั้นตนเองออกจากโลกภายนอก แต่เป็นการเลือกรับรู้เฉพาะสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อความเข้าใจในโลก พัฒนาตนเอง หรือมีผลต่อการตัดสินใจที่สำคัญในชีวิต ข่าวสารที่เน้นความขัดแย้ง ความรุนแรง หรือเรื่องไร้สาระที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ ควรหลีกเลี่ยงหรือลดปริมาณลง เพราะยิ่งเพิ่มความกังวลและบั่นทอนความสุขในชีวิต ประการที่ 4 คือการฝึกฝนตนเองให้รับมือกับข่าวร้ายหรือเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์ เมื่อข่าวสารที่ได้รับเป็นเรื่องที่สร้างความไม่สบายใจ ปรัชญาสโตอิกสอนให้เรายอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น โดยไม่ตีโพยตีพาย ให้ใช้เหตุผลวิเคราะห์สถานการณ์ และพิจารณาว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้างในสภาวะนั้น แทนที่จะปล่อยให้อารมณ์เข้าครอบงำหรือจมอยู่กับความสิ้นหวังในชีวิต และประการสุดท้ายให้พิจารณาว่าการรับรู้ข่าวสารนั้นมีผลต่อจิตใจของเราอย่างไร หากพบว่าข่าวสารบางประเภททำให้เกิดความทุกข์ ความกังวล หรือความขุ่นมัวอย่างต่อเนื่อง ควรพิจารณาที่จะลด ละเลิกการรับรู้ข่าวประเภทนั้น การปกป้องจิตใจให้สงบและมั่นคง ถือเป็นความรับผิดชอบส่วนบุคคลที่สำคัญที่สุด ศิลปะแห่งการเลือกในการรับรู้ข่าวสาร จึงเป็นหนทางสู่ความสงบภายใน ผู้ที่ฝึกฝนตนเองตามหลักสโตอิก จะสามารถดำรงชีวิตในยุคดิจิทัลได้อย่างมีสติ ไม่ถูกกระแสข่าวสารชักนำไปสู่ความวุ่นวาย แต่ใช้ข้อมูลข่าวสารด้วยปัญญา เพื่อการเข้าใจโลกและพัฒนาตนเองอย่างแท้จริง ในยุคดิจิทัลที่ข้อมูลหลั่งไหลไม่ขาดสาย ความสามารถในการเลือกรับฟังข่าวสารอย่างมีสติ ได้กลายเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่ง สำหรับผู้ที่ปรารถนาความสงบในใจ แนวคิดแบบสโตอิก ซึ่งให้ความสำคัญกับการควบคุมสิ่งที่อยู่ภายใต้อำนาจของเรา และวางเฉยต่อสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุม ได้มอบแนวทางอันล้ำค่าในการนำทางผ่านกระแสข้อมูลอันวุ่นวายนี้ แต่ก่อนที่เราจะไปถึงศิลปะแห่งการเลือกรับข่าวสาร เราต้องทำความเข้าใจกับกับดักและความท้าทายที่ยุคดิจิตอลได้สร้างขึ้น บนเส้นทางแห่งความสงบนี้เสียก่อน กับดักประการแรกคือ ข้อมูลที่มาเกินไป เราถูกรายล้อมด้วยข่าวสารตลอดเวลา ไม่ว่าจะจากสื่อสังคมออนไลน์ เว็บไซต์ข่าว หรือแอปพลิเคชันต่างๆ ความล้นเหลือนี้ก่อให้เกิดความวิตกกังวล ความเครียด และความสับสน การรับรู้ข้อมูลมากเกินไปทำให้จิตใจทำงานหนัก และบั่นทอนความสามารถในการคิดวิเคราะห์ และตัดสินใจอย่างมีเหตุผล ซึ่งขัดแย้งกับหลักการสำคัญของสโตอิกที่เน้นการใช้เหตุผลนำทางชีวิต ประการที่ 2 คือ การแสวงหาความตื่นเต้น อัลกอริทึมของแพลตฟอร์มดิจิทัลถูกออกแบบมาป้อนข่าวสารและเนื้อหาที่น่าสนใจและกระตุ้นอารมณ์อยู่เสมอ เพื่อดึงดูดความสนใจของผู้ใช้งานให้นานที่สุด เราจึงมักตกอยู่ในวงจรของการหาสิ่งใหม่ ความตื่นเต้นชั่วครั้งชั่วคราวนี้ทำให้เราไขว่คว้าหาสิ่งเร้าภายนอกอยู่ตลอดเวลา และละเลยการสำรวจโลกภายใน ซึ่งเป็นรากฐานของความสงบสุขตามแนวทางสโตอิก ประการที่ 3 คือ การเปรียบเทียบทางสังคม สื่อสังคมออนไลน์ได้สร้างพื้นที่ที่เราสามารถเห็นชีวิตของผู้อื่น ที่มักจะถูกนำเสนอในแง่มุมที่สมบูรณ์และน่าพึงพอใจ การเปรียบเทียบตนเองกับผู้อื่นในลักษณะนี้ก่อให้เกิดความไม่พอใจในตนเอง ความอิจฉาริษยา และความรู้สึกว่าตนเองด้อยค่า ซึ่งล้วนเป็นอารมณ์ที่รบกวนความสงบภายใน และเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาคุณธรรม อันเป็นเป้าหมายของปรัชญาสโตอิก ประการที่ 4 คือวงจรของการตอบสนองทันที ยุคดิจิตอลได้ฝึกฝนให้เราคาดหวังผลลัพธ์ และการตอบสนองอย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะได้ไลค์บนโพสต์ หรือการได้รับข้อมูลทันทีที่ต้องการ สิ่งนี้ทำให้เราขาดความอดทน และไม่สามารถทนต่อความไม่แน่นอนได้ง่าย ซึ่งเป็นสิ่งที่สวนทางกับหลักการของสโตอิก ที่ส่งเสริมให้ยอมรับเป็นความจริง และเผชิญหน้ากับความยากลำบากด้วยความสงบใจ ประการสุดท้ายคือการบั่นทอนสมาธิ การแจ้งเตือนที่ดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง การเปลี่ยนหน้าจอไปมา และการสลับงานหลายอย่างพร้อมกัน เป็นสิ่งที่บั่นทอนความสามารถในการจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง การขาดสมาธินี้ทำให้เราไม่สามารถไตร่ตรองถึงคุณค่าและเป้าหมายที่แท้จริงในชีวิตได้ ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการดำเนินชีวิตอย่างมีเหตุผลและมีคุณธรรมตามแนวทางสโตอิก กับดักเหล่านี้คือความท้าทายที่เราต้องเผชิญในยุคดิจิทัล การทำความเข้าใจถึงอุปสรรคเหล่านี้ คือก้าวแรกบนหนทางแห่งการค้นพบศิลปะแห่งการเลือกรับข่าวสาร และการใช้ชีวิตอย่างสโตอิกในโลกที่เต็มไปด้วยสิ่งรบกวน เราจะพิจารณาในภายหลังว่า แนวทางสโตอิกสามารถช่วยเราก้าวผ่านกับดักเหล่านี้ได้อย่างไร และนำพาเราไปสู่ความสงบสุขภายในได้ยั่งยืน ในโลกปัจจุบันที่ข้อมูลข่าวสารหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสาย การแสวงหาความสงบภายในจึงกลายเป็นสิ่งท้าทายที่สำคัญ ปรัชญาสโตอิกสอนให้เราตระหนักว่า อิสรภาพที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การที่เราสามารถควบคุมโลกภายนอกได้ แต่เป็นการที่เราสามารถควบคุมปฏิกิริยาของเราต่อโลกภายนอกต่างหาก ในยุคที่โลกเป็นดิจิตัลนี้ ข่าวสารต่างๆ นานา ไม่ว่าจะเป็นข่าวดี ข่าวร้าย ข่าวลือ หรือความเห็นต่างๆ ล้วนหลั่งไหลเข้าสู่การรับรู้ของเราอย่างไม่หยุดยั้ง หากเราปล่อยให้จิตใจถูกขับเคลื่อนไปตามกระแสเหล่านั้น เราย่อมไม่มีวันพบกับความสงบที่ปรารถนา การบรรลุซึ่งอิสรภาพภายใน ในโลกที่เต็มไปด้วยข้อมูลข่าวสาร จึงเริ่มต้นจากการตระหนักรู้ว่า สิ่งใดที่เราควบคุมได้ และสิ่งใดที่เราควบคุมไม่ได้ ข่าวสารที่เราได้รับเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้โดยตรง แต่การเลือกที่จะรับรู้ การตีความ และการตอบสนองต่อข่าวสารเหล่านั้น เป็นสิ่งที่เราสามารถควบคุมได้อย่างเต็มที่ นี่คือหัวใจสำคัญของหลักคิดแบบสโตอิก ที่มุ่งเน้นการใช้เหตุผลในการพิจารณาสิ่งต่างๆ โดยไม่ปล่อยให้ความรู้สึกหรืออารมณ์เข้ากรมงำ เมื่อเราเลือกที่จะเสพข่าวสารด้วยสติ เราจะพบว่าเรามีอำนาจในการปกป้องจิตใจของเราจากการถูกรบกวน เรามิได้ปิดกั้นตนเองออกจากโลกภายนอก แต่เราเลือกที่จะรับรู้และพิจารณาสิ่งต่างๆ ด้วยมุมมองที่สุขุมและรอบคอบ เราเรียนรู้ที่จะแยกแยะข้อเท็จจริงออกจากความคิดเห็น แยกแยะสิ่งที่มีประโยชน์ออกจากสิ่งที่ไร้สาระ และแยกแยะสิ่งที่ควรค่าแก่การใส่ใจออกจากสิ่งที่ควรปล่อยผ่านไป การฝึกฝนเช่นนี้จะช่วยให้เราไม่ตกเป็นทาสของกระแสข้อมูลที่ไม่จำเป็น ซึ่งมักจะก่อให้เกิดความวิตกกังวล ความกลัว หรือความโกรธ อิสรภาพภายในที่สโตอิกกล่าวถึง คือการปลดแอกตนเองจากพันธนาการทางอารมณ์ ที่เกิดจากการเสพข่าวสารอย่างไม่ระมัดระวัง เราไม่จำเป็นต้องรู้ทุกเรื่องที่เกิดขึ้นบนโลก ไม่จำเป็นต้องมีส่วนร่วมในทุกประเด็นถกเถียง และไม่จำเป็นต้องแสดงความคิดเห็นในทุกเรื่องราวที่ปรากฏตรงหน้า การเลือกที่จะไม่รับรู้บางสิ่ง หรือการเลือกที่จะไม่ตอบสนองต่อบางสิ่งต่างๆ เป็นการแสดงออกถึงอำนาจในการควบคุมตนเองอย่างแท้จริง ความสงบภายในไม่ได้เกิดขึ้นจากไม่มีอุปสรรคภายนอก แต่เกิดจากการที่เรามีท่าทีต่ออุปสรรคเหล่านั้น ปรัชญาสโตอิกสอนให้เราต้อนรับทุกสิ่งที่เข้ามาในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นข่าวดีหรือข่าวร้าย ด้วยจิตใจที่มั่นคง หนักแน่น ดุจดั่งภูผาที่ไม่สะทกสะท้านต่อแรงลมพายุ การฝึกฝนสติในการเลือกรับรู้และจัดการกับข้อมูลข่าวสาร จะนำพาเราไปสู่ความสงบที่ยั่งยืน และความรู้สึกเป็นอิสระจากการถูกครอบงำโดยโลกภายนอก เราจะสามารถใช้ชีวิตในยุคดิจิทัลอย่างชาญฉลาด โดยไม่ปล่อยให้เทคโนโลยีหรือข้อมูลข่าวสารมาเป็นนายเหนือจิตใจของเรา ยิ่งเราฝึกฝนบ่อยเท่าไร เราก็จะยิ่งพบกับความสงบที่แท้จริงได้เร็วขึ้นเท่านั้น